ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องโบบาชาแนลสวัสดีค่ะ โบจะพาทุกท่านไปดู สาม ร้านราเมง มาเริ่มกันที่ร้านแรกค่ะ เป็นร้านบะหมี่เส้นสดราคาร้อยนิดๆ แค่ชื่องัว ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า เป็นร้านของ Meat Lover อยู่ย่านเตาปูนใกล้ เอส ซี จี ค่ะ เปิด สอง ช่วงคือ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสอง และ ห้าโมงเย็นจนถึง สองทุ่มครึ่ง หยุดทุกวันจันทร์ จอดรถในซอยทางเข้าเตาปูนแมนชั่น ค่าจอดรถ ยี่สิบ เดินจากที่จอดรถไปถึงร้านเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตร ใครสนใจก็ไปลองนะ มาสายเนื้อผ่านไปมาดูร้านที่สองกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นร้านราเมงหมูชาชูกันบ้าง ตอนไปกินสมัครบัตรสมาชิกราคา สองร้อยสิบเก้า บาท ได้ฟรี ชิโรมารุ special ราเมง และทาโกยากิจานนี้แหละ ชิโรมารุ special ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะกำไรเห็นเห็นก็ถ้ามาห้างอ่ะก็ต้องฝากท้องไว้กับร้านราเมงอิปุโดะนั่นแหละ เพราะเขามีดีกรีเป็นถึงแชมป์ TV Champion เลยนะ มาและร้านสุดท้ายค่ะ ทงคัตสึคาเซ็งราเมง ราเมงภูเขาไฟควันพุ่งชามโตๆ
หืม สุดยอด
ก็คือรอบนี้โบอยากกินทั้งราเมงและแกงกะหรี่ อยู่ในชามเดียวกัน โบก็เลยสั่งคาเซ็งเคอรี่หรือคาเซ็งแกงกะหรี่ญี่ปุ่น พร้อมชีสด้วยนะ คือแค่ได้เห็นกรรมวิธีในการเสิร์ฟแล้วก็การทำเมนูนี้สดๆที่โต๊ะก็ตาตึงแล้วว่า นี่ดูชีสสิดูชีสเห็นไหม บวกกับรสชาติอาหารคือดีอะทั้งเส้นทั้งหมูชาชูทั้งแบบซุปแกงกะหรี่คือแบบ อร่อยอ่ะของบัวอร่อยมาก กินกับแกงกะหรี่มันเข้าอ่ะ กทมเขามีสามสาขานะ ไปลองเลย อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับส่วนเนื้อหาเน้นๆนะ ทีนี้มาในช่วงของการเมาส์มอยกันบ้าง สามร้านนี้ชอบร้านไหนมากที่สุด คือจะบอกว่าตอบไม่ได้จ้ะ เพราะมันคนละแบบจ้ะ คนละราคาด้วยจ้ะ มันแล้วแต่ความอยากและก็ตังในกระเป๋าจ้ะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ลิ้นแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน รสที่ชอบก็ไม่เหมือนกัน สัมผัสที่ได้จากเส้นก็ชอบต่างกัน บางคนชอบแบบนุ่มมาก บางคนชอบนุ่มธรรมดา บางคนชอบค่อนไปทางแข็งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม เราว่าสามร้านเนี้ยเราโอเค แต่ว่าถ้าคนอื่นไปทานแล้วบอกเฉยๆเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็การกินราเมงที่ห้างเนาะ คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีร้านราเมงที่เรากินประจำในห้าง นั่นก็คือ เลขแปดเลขแปดฮาจิบังถูกต้อง ด้วยความที่ฮาจิบังเนี่ยราคามันโอเคมากๆ มันเข้าถึงได้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่ารสชาติก็ค่อนข้างคงที่ไม่ว่าจะกินสาขาไหนมันก็แบบเฮ้ยเออรสชาตินี้แหละอะไรอย่างนี้ แต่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 คือคิวยาวมาก ก็คือถ้ารีบอ่ะก็คือ bye bye จ้าฮาจิบัง คือถ้ารีบก็อาจจะต้องไปร้านอื่นอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาลองแบบอิปปุโดะก็เลยแบบเอ้ยมันก็โอเคนะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอืมชอบและอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันจะมี seasonal มาให้แบบตื่นตาตื่นใจเป็นระยะระยะเราก็แบบชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วไง เอางี้ถ้าใครมีร้านเด็ดๆ แนะนำก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสแล้วเนี่ยจะพุ่งทะยานไปลองเลยสำหรับคลิปนี้โบก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่ให้การสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย